จีเคยใช้ ยางแบบนี้นะ แล้ว คือถักไป เสียเวลาถัก ตั้งหลายนาทีอะแต่ว่าพอเอาไปใช้งานจริง มัน มัน มันพังง่ายอะค่ะ มัน อาจจะเป็นของจีนหรือเปล่า เนี่ย แค่ แค่ดึงอย่างเงี้ย ไอ้ส่วนเนี้ย มันก็ยืดละ มันไม่ทน สรุป ถุงแกง work ที่สุด ปกติถ้าเอาไอ้เนี่ยไปรัดเลย มันจะกินผมใช่ไหมคะ baby ของเราก็จะร้องไห้งอแง ขนาดเราเองยังทนไม่ไหวเลย แต่ทีนี้พอเราเอาไหมพรมอะค่ะ เศษไหมพรมเหลือๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ม้วนใหม่อะไร แล้วก็สามารถ create สีต่างๆ ได้แบบ สนุกอะ <laughs> แล้วก็จี้ลองใช้งานจริงแล้วนะ คือถักไว้คุณยายของน้อยหน่าค่ะ ถักไว้ เยอะมากๆอะ เป็นถุงๆเลยค่ะ ให้หลานใช้ปรากฏว่า คือมันทนมาก แล้วก็สามารถซักได้ด้วยอะ เกี่ยวไหมมาแบบนี้นะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วรวบ นี่นะ ถักโซ่สอง อันนี้คือหนึ่งหลักนะคะ ถักไปอีกสองโซ่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง กดทีละสอง ถักแบบนี้นะคะ ซ้ำไปเลย โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็คล้องไปในยางรัด โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง นี่นะคะ คือไอ้ตรงเนี้ยเราก็คล้องเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่เห็นรอยต่อนะคะ แบบนี้ นี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ ถัก ซ้ำตลอดแถวเลยนะคะ ให้มัน จบชิ้นงานเลย โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง คืออย่างน้อยสามารถซักซ้ำได้ถึง สองถึงสาม ครั้งเลยค่ะ โดยที่ยางไม่ขาด คือมันทนมากๆ แล้วถ้ายิ่งใช้สอง ใช้ยางสองเส้นควบเนี้ย คุ้มอ่ะ คุ้มที่จะทำให้ลูกอ่ะ คุณยายน้อยนา ช่วงที่น้อยนาเกิดใหม่ๆ ทำไว้ให้เพียบเลย ที่บอก แกถักหมดเป็นม้วนๆไหมพรม ถักไว้ให้หลานสาวพยายามให้มันเป็นดึง ดึงประมาณนี้ ให้มันแน่นประมาณนึง อย่า อย่า อย่าอัด อย่างเงี้ยค่ะ อย่าอัดจำนวนหลักมากเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ยางยืดโดยใช้เหตุ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตา เวลารัดก็ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เดี๋ยวถักแถวที่สองต่อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสี หนึ่ง สอง สาม จิ้มไปเลยนะคะ จิ้มไปที่โซ่ แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะ แล้วก็จะเปลี่ยนสีไหมพรมค่ะ เพื่อความกิ๊บเก๋ จี้จะเปลี่ยนเข็มให้มีขนาดเล็กลงให้พอดีกับเส้นด้ายตัวนี้นะคะ โดย นี่นะคะ จิ้มไปแบบนี้นะ แล้วเกี่ยวเข้ามา ให้มันรัดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วถัก ควักธรรมดาคือสัญลักษณ์คือตัว X นะคะ ลงบนโซ่เดิมแบบนี้นะเนี่ย เสร็จแล้ว ก็ในโซ่ถัดไป ก็ควักธรรมดาเหมือนกัน สองครั้งค่ะ ก็คือ สอง เอ็กซ์ ไม่ใช่ สอง เอ็กซ์ สิ ถ้าเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ต้องเป็นตัว V เนาะ แต่เราจะติด ควักธรรมดานะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็ม สองครั้งบนหลักเดิมค่ะ แบบนี้นะ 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 ก็ นี่ค่ะ คือมันง่ายมากๆ เสร็จเร็วมากๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบถูกใจวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปยังโลกโซเชียลด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆของ Channel ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ